คุณมีเวลา2 นาที เดินมาถึงตัวตุ๊กตา A E I O U
Gilai.
A E I O U A E I O U
นี่เราแพ้แล้วเหรอเนี่ย ไม่นะ
อ้วนเขาเริ่มเกมแล้วระวัง
Red light A E I O U ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเขาเล่นเกมอะไรกัน ยิง
อ้วนอย่าโดด
จะมีอะไรสองตัวนั้นกะโหลก
วิ่งเข้าไปนั่งข้างบนไม่ถนัด อยากเจอของจริงสักครั้งหนึ่งเลยนะ
พวกนางเป็ดเล่นหน่อยๆแบบเองเข้าไปอยู่ในเกมก็เสร็จ
เอ็งพูดกับใคร
ก็พูดกับเองไงนางเป็ด อ้าวเพื่อนหาย ด่าแค่นี้น้อยใจเดินออกจากห้อง ไม่สนหรอกนัดต้องฝึก เพราะตอนนี้เดอะแก๊งมีช่องเกมแล้ว ชื่อตรงนี้เลย บอกอีกทีชื่อช่องเกม The Gang Game Caster นะจ๊ะ พบกับโบ Game Caster วู้ เอ็งขำอะไร
เอ็งอะขำ
เอ็งอะไร
เอ็งนั่นแหละ ไม่คืออยากทราบว่าคุณจะไปแบกปูนที่ไหน
อะไร ข้าแบกปูนแล้วเอ็งจะไปขนไม้ที่ไหน
ขนยัง
O E O R เอเฮ้ยทำงานแล้ว ยังไม่รู้เรื่องอีก เฮ้ยผู้คุมทำงานแล้ว เองอะแหละ ทำงานไม่คุ้มค่าจ้างแล้วมีไว้ทำไมเนี่ยเอาปืนมาเดี๋ยวจัดการเอง เฮ้ยประชด
นี่พวกคุณสองตัว
จะคุยกันอีกนานไหมและตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน
โอ้ยพูดไม่ได้แล้วอยากจะพูดเนาะ ตอนนี้พวกคุณอยู่ในด่าน A E I O U ขยับจะโดนยิง จะต้องโดนยิง โดนยิง จะเต้นอีกนานไหม
น้องเป็ดมันเริ่มแล้ว เอ็งอย่าเดินทะเลอะทะล่าน่ะ
คุณมีเวลา2 นาที เดินมาถึงตัวตุ๊กตา พูดไร อ๋อให้ระวัง red light กับ green light A E I O U
เอ็งตั้งใจดีๆนะเดี๋ยวโดนยิง รู้แล้ว
A E I O U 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 ซ้ำไปอีกนัดหนึ่งเดินทะเลอะทะล่า
นี่เราแพ้แล้วเหรอเนี่ย ไม่นะ
อย่ายิงนะ
ถึงเพื่อนข้าจะแพ้แต่ข้าไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย
A E I O U A E I O U ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขอะไร
ลืมอ่ะ
เอ็งก็ดูสิ
อ๋อ 875
หมายเลข875เก่งจริงๆเลยเฮ้ยนี่ก็จะยิงอย่างเดียว ต้องเจอวิธีนี้
เฮ้ย อย่าโกงนะ
ไม่โกง A E I O U
สวยแล้วยับตัว ขอเริ่มใหม่
ไม่มีเริ่มใหม่ยิง จะไปยีอะไรล่ะบอกยิงก็ยิงสิ
อย่านะเว้ย
ซ้ำมันอีกทีโทษฐานที่มันเก่ง
มีซ้ำด้วย ตามน้องเป็ดไปแบบติดๆ
ไม่ได้ผ่านกันง่ายๆหรอกด่าน A E I O U นี่ก็ขยันพูดจังเลย
เฮ้ย มันเล่นเกมห้องข้าต้องชนะนะเว้ย
ว่าแต่คนอื่นตัวเองก็เล่นไม่ชนะเหมือนกัน พูดแล้วของมันขึ้น
ของมันขึ้นก็ไม่ต้องซื้อดิ เอ้า พูดแรงไปหรือเปล่านะปุกกี้ อ้าว เฮ้ย หาย ถ้ามันจะกลับบ้านก็ต้องผ่านประตู เห็นดิ แพรรี่ เฮ้ย ไม่อยู่ มันหายตัวได้ด้วยเหรอ ไม่สนใจมันหรอก ถ้าปุกกี้เล่นด่านนี้นะ ผ่านฉลุย
เฮ้ยปุกกี้ทำไมเราใส่เสื้อสีเขียวอะ
นั่นดิมีหมายเลขด้วย เบอร์อะไรอะแพรรี่ดูข้างหลังดิ
2 3 4
เอ็งนี่ก็ slow จังเลยนะ เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวช้า จะเอายังไงกับชีวิต
2 3 4
นี่ก็เร็วเกิน
ดูให้มั่งดิเลขอะไร
เลข013
เฮ้ยไม่โอเคเลยไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเขาเข้ามาแล้วเขาไม่ออกไปง่ายๆหรอก
เฮ้ยคุยจบยังอยากผ่านด่านไหมเกมจะเล่นเปล่าแค่มีลูกน้องไม่ได้เรื่องก็เซ็งละ เดี๋ยวจะแปลให้นะคะทางบ้านมันบอกว่าใครเป็นลูกน้องตัวมันเองอ่ะเป็นผู้คุม
เฮ้ย เริ่มเล่นยังอ่ะ ปุกกี้เมื่อยแล้ว
เฮ้ยปุกกี้ด่านนี้ด่านอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาด่าอะไรอ่ะ
ด่านแกะน้ำตาล
จะบ้าเหรอ
ด่านชักกะเยอะ
ผิดแล้ว
ด่านเดินบนกระจก
เฮ้ย เอ็งจะมั่วไปถึงไหนเนี่ย
โอ้ยชีวิตดูสิเนี่ยด่านอะไร โอ้ยจะโดนหน้าอยู่แล้ว
ฟังให้ดีนะแพรรี่ ด่าน A E I O U
A E I O U Red light A E I O U
แพรรี่วิ่งไปไหน
เฮ้ยอย่าวิ่งเข้ามายิง
เฮ้ยแพรรี่
ซ้ำมันอีกทีวิ่งมาเซอร์เบอร์
อย่าซ้
วิ่งไปทำไมทะเลอะทะล่าจริงๆหายไปแล้ว
หายไปหนึ่ง Red light
A E I O U
ผู้เข้าแข่งขัน2 3 4เก่งซะด้วยใช่ไหม โอ้ยนี่ก็ยืนเท่อย่างเดียวเลย ต้องเจอวิธีนี้ Red light A E I O U
เอาขี้โกงนี่หว่าพูดเสียงเบาอ่ะ
ไม่สนยิง
เก่งจริงยิงอีกครั้งดิ
ไม่มีใครผ่านไปได้ง่ายๆหรอกด่าน A E I O U เฮ้ยอย่ายิงเล่นสิกระสุนมันแพงเฮ้ย
เฮ้ยทำไมนานจังอ่ะชาย
ก็คนมันเก่งอ่ะ
เฮ้ยไวดิคนรอเล่นอยู่โกงปะเนี่ย
คนอย่างผมไม่มีโกงผ่านด่านเรื่อยๆต่างหาก จบแบบสวยๆตามสเต็ปชายกายรอไปอ้วนดูหนังอีก4เรื่องอ่ะ
เออรอก็ได้ผู้แพ้ก็ต้องต่อคิวอะครับ ได้ยังอ่ะชาย
อีก4 ชั่วโมง อ่ะให้แล้วก็ได้ อ้าวอ้วนหายแค่นี้ก็น้อยใจหนีกลับบ้าน เจ้าอ้วนนี่ขี้น้อยใจไม่เข้าเรื่องด่านนี้ขนมปลูก A E I O U
เฮ้ย เมื่อกี้ยังนอนดูทีวีอยู่เลย
ส่วนเรานั่งเล่นเกม
แล้วเราใส่ชุดอะไรแปลกๆเนี่ย
อ้วนเสื้อนายมีเลขด้วยนะ
ไหน
เนี่ย
เบอร์อะไร
456ก็ดี
ของนายมีไหมผอมหันมาดูดิ1 2 3
อย่าบอกนะ
พวกเราหลุดเข้ามาในเกมมาริโอ เดี๋ยวมองเห็นแป๊บหนึ่ง
บ้าบอกกันจริงเชียวนี่มาสควิดเกมเว้ยอ้วนเขาเริ่มเกมแล้วระวัง
A E I O U ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเขาเล่นเกมอะไรกันยิง
อ้วนอย่าโดด
จะมีอะไรสองตัวนั้นกะโหลก
ไม่เชื่อสอยไปอีกนัดหนึ่ง
โอ้นี่มันเกมจริงๆนี่นะขอเริ่มใหม่ พร้อมไปก่อนนะขอโทษที่ไม่เชื่อนายเจอกันจุด save
เจ้าอ้วนเอ้ยในเกมก็กะโหลกชีวิตจริงก็มัวซั่ว
A E I O U ยิงมันมัวแต่ร้องไห้
เจ้าอ้วนไปแล้วอยากเล่น คนร้องไห้ก็ยิงก่อน บายบายแล้วเจอกันใหม่ที่จุด save
ไม่มีใครผ่านด่านนี้ไปได้ง่ายๆหรอก A E I O U โอ้ยสักวันข้าจะปลดเองออก